ไกอาเพื่อสุขภาพ
คนที่น้ำเรื่องเสียที่เป็นตุ่มผุพองอะ
น้ำเหลืองเสียแล้วก็มีตุ่มพุพอง
หรือคันตามผิวหนังก็คือใช้ต้นของ
บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรยป่าเนี่ยคือถ้าเราไม่มีบานไม่รู้โรยบานสีขาวก็สามารถใช้บานไม่รู้โรยป่าชนิดนี้แทนได้
ทำยังไงคะ
คือใช้ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็มายาลาบ
มายราบ
แล้วก็สั่งข้าวโพด
สังข้าวโพดนะคะ
แห้งๆอ่ะ
ค่ะ
3ตัวเนี่ยก็ใช้พอประมาณเราอะแล้วก็เอามาต้ม
คำว่าพอประมาณชาวบ้านไม่เท่ากันค่ะ
หม้อเล็กหม้อใหญ่อยากได้มากได้น้อยก็ไล่เลี่ยกันไปไง
คือทั้ง3อย่างคือใช้สัดส่วนที่ใกล้เคียงกันเท่าๆกัน
ใกล้เคียงกัน
เอาไปใส่หม้อ แล้วก็ต้มเหรอคะ
ต้มแล้วก็ดื่ม
อ๋อใช้ดื่ม
ใช้ดื่ม
มีซังข้าวโพดที่แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
แล้วก็มีใบมะโรย
ถ้าไม่มีบานไม่โรยป่าก็คือไม่มีบานไม่โรยบ้านก็คือสามารถใช้บานไม่โรยชนิดเนี้ย
แล้วก็มีใบมะยราบ ที่เราเห็นอยู่ทั่วไป
ทั่วไปสนามหญ้าใช้บ้านใช้เรือนเนี้ย แต่มันมีสรรพคุณที่ช่วยเสมอด้วยสรรพคุณของบานไม่รู้โรยข้าว
ต้องขาวเท่านั้นสีอื่นไม่ได้ใช่ไหมคะสีม่วงสีแดง
เราก็ไม่เคยลองใช้นะแต่หม้อเขาใช้สีข้าวนะคุณจะใช้สีแดงสีเหลืองก็เรื่องของคุณเถอะ
ขอให้เราใช้สีขาวเป็นหลักก่อนโดยใช้ดอกเป็นหลักหรือว่าใช้ทั้งต้นทั้งรากอะ
ใช้ดอก
อันนี้ใช้ดอกดังนั้นตรงนี้ก็คือเอาก้านได้แต่ก็คือขอแค่นี้นะคะ
เอาแค่ดอก
เอาแค่ดอกอย่างนี้เลยนะคะมาใช้ดอกเล็กดอกใหญ่ได้หมด
ได้หมด
แล้วก็มาทานคืออย่างนี้คือน้ำต้มให้เอาของลงแล้วก็น้ำให้ท่วมสุก
เอามาทาน เอาน้ำท่วมยาเอาแต่พอยาสุก
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาแต่น้ำมาทานทานจนกว่าอาการคันอาการต่างๆที่แบบว่าจะหายดี
พดพื้นคันเป็นตุ่มเป็นน่องอ่ะ
ผดผื่นคันเป็นตุ่มเป็นหนองแล้วพวกนี้ค่ะแล้วยาทาสามารถหาได้ตามสมุนไพรเราไหมคะ
อันนี้ใช้ได้ทั้งกินและทา
อ๋อ
คือล้างอาการที่คันที่ผื่นนั้นด้วย
กินเนี่ยก็คือเอาน้ำมากิน แล้วเวลาทาล่ะคะเอามาตำ
ก็คือใช้น้ำยาที่ต้มนั่นแหละ
เอามาทาได้เลย แล้วอย่างนี้พวกสะเก็ดเงินก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละโลกกัน
อันนั้นคือยาพวกแบบผื่นแพ้ทั่วๆไปนะคะ แล้วกินได้แบบว่าหายคันก็คือหยุดใช่ไหมคะ
ก็หายแล้วก็หยุดสิ
ไกอาเพื่อสุขภาพ